สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูทุเรียนแปลงนี้นะครับ ทุเรียนแปลงนี้นี่ เป็นแปลงที่ เอาต้นพื้นเมืองมาปลูกนะครับ แล้วก็ เอาเมล็ดมาเพาะเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนยอดทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราดูต้นนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพื้นเมือง แล้วก็ เอายอดหมอนทองมาเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ตัดตอเดิมออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดู ยอดที่เราเสียบนะครับ นี่นะครับ เป็นพุ่มสูงมากเลยนะครับ แตกยอดเดินยอดได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ เพิ่งเสียบยอดไปนะครับ นี่นะครับ เอายอดของหมอนทองมาเสียบเหมือนกันนะครับ ก็คือต้นหลักก็เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ นี่นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าต้นได้ โตแล้ว แข็งแรงนะครับ ทน มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เปลี่ยนยอดแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ยอดใหม่นะครับ ต้นนี้ก็ เสริมรากไว้ด้วยนะครับ คือเอาเม็ด มาวางไว้ข้างๆกันนะครับ พอโตขึ้นก็เราก็จับมารวมเสริมรากกันเลยนะครับ ต้นหลักก็ ตัดตอไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัดมาเหนือแผลที่เราเสียบหน่อยนะครับ ไม่ได้ตัดชิดนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็น ฤดูร้อนนะครับ แดดร้อนมาก ถ้าตัดชิดเกิน กลัวตอมันจะแห้งลงไปที่เราเสียบนะครับ เสี่ยงกับ ยอดใหม่อาจจะตายได้นะครับ ก็โตพอสมควรนะครับแตกยอดออกมาสวยงามเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็หมอนทองนะครับ เสียบตรงนี้นะครับ ต้นต่อเดิมก็เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เอาเม็ดมาเพาะเหมือนกันนะครับ ตัดต่อเดิมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเขาก็ จะหุ้มต่อเดิม แล้วก็จะเป็นต้นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ มาดูต้นนี้กัน นี่นะครับ ตัดไปแล้วนะครับ ทำวิธีนี้นะครับ ตอนแรกเราก็เสียเวลานิดนึงนะครับ รอให้ต้น พื้นเมืองโตได้ขนาดแล้วก็ นำยอดพันธุ์ มาเปลี่ยนนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับต้องมาลดน้ำตลอดนะครับเพราะว่าสวนนี้ยังไม่ได้ทำระบบน้ำนะครับ ต้นนี้ก็ตัดตอไปแล้วนะครับ เห็นตอเดิมชัดเจนนะครับนี่นะครับ อันนี้ คือที่เราเสียบนะครับ ตำแหน่งเสียบอยู่ตรงนี้ต่อไปตอนี้ก็ผุนะครับ ตอนี้ก็ผุลงตรงนี้ก็จะมาหุ้ม เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็จะเป็นต้นเดียวกันในอนาคต แต่งกิ่งไปแล้วเหมือนกันนะครับต้นนี้ นี่นะครับทุเรียนที่เราเอาเม็ดมาเพาะ แล้วก็เอาก้าทุเรียนมา ลงนะครับเป็นก้าพื้นเมืองนะครับ แล้วก็นำยอดต้นพันธุ์มาเปลี่ยนนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางหมอนทองนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับตัดต้นตอเดิมออกไปแล้วนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ทุเรียนพื้นเมืองนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตำแหน่งเสียบก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับตัดตอทุเรียนพื้นเมืองไปแล้วนะครับในอนาคตเขาก็จะหุ้มเป็น ตอเดียวกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ วิธีนี้ไปไวมากนะครับ ถ้าได้โตนะครับ เพราะว่า ต้นทุเรียนพื้นเมืองหากินเก่งนะครับ ต้นนี้ก็สวยงามมากนะครับ เพิ่งแต่งกิ่งไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูต้นตอเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ สูงประมาณ 3 เมตรได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ตัดไปแล้วเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนยอดเป็นหมอนทองเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวลองมาเทียบกับต้นที่ซื้อสำเร็จรูปมานะครับ นี่นะครับ ต้นสำเร็จรูป แทบจะไม่ไปไหนเลยนะครับ ปลูกยังไงอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ก็มีแตกใบออกมานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าลงไว้นานพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้คือต้นสำเร็จรูปเลยนะครับ มาปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ใครจะทำสวนทุเรียนก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ เป็นวิธีที่ประหยัดงบ ไปได้เยอะเลยนะครับ ใช้เม็ดมาเพาะก่อน หรือไม่ก็ ซื้อต้นทุเรียนพื้นเมืองมานะครับ หรือพื้นบ้านนะครับ เพราะว่าจะถูกกว่า ทุเรียน สำเร็จรูปนะครับ ที่ เป็นพันธุ์ต่างๆนะครับ เราเอามาปลูก แล้วก็มาเปลี่ยนยอดทีหลังนะครับ อันนี้ก็เทียบกันดูนะครับ ระหว่าง ต้นสำเร็จรูป กับทุเรียนที่เราเอามาเปลี่ยนยอดทีหลังนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ